สวัสดีค่ะ Goodland by ครูมุกนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำพื้นที่สวยๆแปลงหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่กับติดกับถนนนะคะ ลาดยางยาวถึง 200 เมตรนะคะ พื้นที่อยู่ที่ตำบลสะพานหินอำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทนะคะ พื้นที่ของเรามี ไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็อินเทอร์เน็ตพร้อมนะคะ โครงการของเราจะแบ่งพื้นที่เป็น 9 แปลงนะคะ ตามแผนผังดังต่อไปนี้เลยนะคะ
แปลงที่ 1 จำนวน 20 ไร่ ติดถนนลาดยาง ยาวถึง 200 เมตร ราคาไร่ละ 270,000 บาท แปลงที่ 2 จำนวน 4 ไร่ 3 งาน 78 ตารางวา แปลงที่ 3 จำนวน 4 ไร่ 3 งาน 13 ตารางวา แปลงที่ 4 จำนวน 5 ไร่ 43 ตารางวา แปลงที่ 5 จำนวน 3 ไร่ 1 งาน 39 ตารางวา แปลงที่ 6 จำนวน 3 ไร่ 46 ตารางวา แปลงที่ 7 จำนวน 2 ไร่ 3 งาน 64 ตารางวา แปลงที่ 8 จำนวน 2 ไร่ 2 งาน 82 ตารางวา และแปลงสุดท้ายแปลงที่ 9 จำนวน 3 ไร่ พื้นที่แปลงที่ 2 ถึง 9 ราคาไร่ละ 179,000 บาท
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในส่วนกลางของพื้นที่เรานะคะ พื้นที่ของเรามีส่วนดีก็คือติดถนนลาดยางนะคะ ตั้งแต่ธงสีส้มนะคะไล่ยาวไปจนถึงธงสีส้มอีกด้านหนึ่งซึ่งมีความยาวถึง 200 เมตรทีเดียวนะคะ และโดยรอบของพื้นที่เราก็จะมี ถนนสาธารณะนะคะ มีถนนสาธารณะรอบพื้นที่ของเรานะคะ ในโครงการของเราก็จะมีทั้งหมด 9 แปลงนะคะ ในแต่ละแปลงก็จะมี ขนาดตามแผนผังที่กำหนดนะคะ